เอาพี่เมย์บ้างพี่เมย์บ้าง โอ้พี่เมย์หอมพี่เมย์ปล่อย โอ้ เข้าปากเข้าปากเข้าปาก
Tewnew Channel
สวัสดีครับออนิวสวัสดีครับพี่เนวันนี้หนูมีอะไรมารีวิวครับ ฮะอะไรลูก อะไรนี่คือ อะไรครับ อะไรลูก อะไร
กิ้งกือ
กิ้งกือ นี่คือตะขาบค่ะเป็นแบบไข่ลานเนี่ยนะคะ
ค่ะ
นี่ให้เพื่อนดูก่อนนี่ตรงไข่ลานแล้วก็มีล้อกี่ล้อครับออนิว
ดูนะ ล้อหนึ่ง
1 2 3 4
อันนี้ล้อเดียว ล้อเดียว
แล้วตรงนี้ค่ะเขามันขาดนี่ค่ะตรงเนี้ย
เขาค่ะ
มันขาดอันหนึ่งอันนี้ลองไข่ลานดูสิ ว้าวมาเร็วมาเร็วเลย เอาพี่เมย์บ้างพี่เมย์บ้าง โอ้พี่เมย์หอมพี่เมย์ดม ปล่อย โอ้ เข้าปาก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 พี่เมย์ เข้าปากพี่เมย์พี่เมย์กัดตะขาบอุ้ยคุณคือทาเดียวกัน คุณคือทายาทอสูรนะคุณกินตะขาบ คุณคือทายาทปีศาจนะคุณรู้หรือเปล่าพวกคุณ
ไม่รู้
เดี๋ยวตะขาบมันจะออกมาจากปากนะเพราะว่าคุณคือทายาทของมัน ว้าวแม่แม่ โอ้คุณคือเดี๋ยวตอนกลางคืนนะมันก็จะมีตะขาบออกมาจากปากพี่เมย์เพราะว่าพี่เมย์เป็นทายาทมันแล้ว รู้เปล่า
นิ้วด้วย
ใช่ออนิวด้วยเดี๋ยวตอนกลางคืนออนิวกับพี่เมย์ก็จะมีตะขาบออกมาจากปากใช่เพราะว่าทุกคนคือทายาทของมันเนี่ยในท้องอ่ะจะมีตะขาบเต็มท้องเลยนะพอหนูไปกัดใช่
ในปาก เหรอเฮ้ย ดู
พอหนูไปกัดมันเมื่อกี้ไงหนูก็เลยเป็นทายาทของมันรู้ป่ะ เดี๋ยวก็เนี่ยตะขาบก็จะออกมาจากท้อง <laughs> ไหนไหนเงี้ยเงี้ยเงี้ยเต็มตัวเต็มตัว
เดี๋ยวตังไม่ก็จะต่อยท้องแต่ไม่ก็เอาหัวต่อยท้อง
เต็มตัวตะขาบจะไปแล้วนะเด็กๆ ไปแล้วตะขาบ ต่อไปใครจะเป็นทายาทของตะขาบไปชั่วกาปวารสารทุกคน
เร็ว ตังเม ยิก
อย่าอย่าอย่าหนึ่งสองสาม ตายตายตายตะขาบตายช่วยฉันด้วยฉันตายแล้วช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
ยิกซ้ำยิกกลางยิกยิกกลางยิกยิก
หยิกหยิกตะขาบ พอว่าให้แตกแล้วเนี่ยแตกแล้วอย่าลูกอย่ากัด
ยิกยิก
สำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจตะขาบคว่ำให้เป็นกำลังใจให้น้องมาดูเดี๋ยวเราไปด้วยนะคะ
ว่านิวนะนางเมย์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ตะขาบยกล้อ